ดูของยูทูบด้วย สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้า กับทุกวันเนาะในช่วง2 ทุ่มจ้า วันละนิดละหน่อยจ้าพี่น้องเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าก็มาพบกับท่านผู้ชมน่ะเนาะผู้ใดมีกิจกรรมหรือคำแนะนำหรือคอมเมนต์อิหยังก็แนะนำเข้ามาได้ที่ช่องเบเบ้เด้อจ้าเด้ออยากให้เบเบ้เฮ็ดหยังเกี่ยวกับอิหยังก็ได้จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าก็สิเว้าเรื่องประสบการณ์การทำยูทูบอะเนาะในเรื่องของการทำยูทูบจ้ะพี่น้องเริ่มต้นเป็นหยังคือได้เป็นช่องเบเบ้พาเพลินเนาะเริ่มจากตอนแรกจ้ะพี่น้องหลังจากที่เราไปเบิ่งเขาเจ้าแล้วเนาะเราก็มีความคิดในใจว่า เอ๊ะ เป็นหยังเขาเจ้าคือมีเปิดช่องยูทูบได้เราก็อยากสิเปิดช่องยูทูบเป็นของเจ้าของจ้าจากนั้นก็เริ่มศึกษาจากยูทูบคนอื่นๆที่เขาเจ้ามีวิธีการแนะนำการเปิดช่องหรือเอ๊ยเปิดช่องหรือสร้างช่องนั่นเองเนาะแล้วก็ไปดูเรื่อยๆจ้ะไปศึกษาๆแล้วก็ไปดูวิธีการสร้างช่องตั้งชื่อการตั้งค่าปรับปรุงต่างๆจ้ะพี่น้องก็เลยได้มาเป็นเบเบ้พาเพลินเนาะพูดถึงเรื่องคอนเซปต์จ้ะพี่น้องคอนเซปต์นี่ก็เป็นส่วนสำคัญเดะในการสร้างช่องยูทูบเนาะเพราะว่าถ้าผู้ใดเราเฮ็ดแล้วแล้วเขาเรียกว่า เราไม่ได้มีหลักหรือแนวทางของช่องมันก็จะทำให้เราเนี่ยสับสนจ้ะในเรื่องของการสร้างช่องช่วงแรกๆนี่ก็คือเน้นไปเรื่องของการท่องเที่ยว เที่ยว แล้วก็เที่ยวแบบบ้านๆจ้ะไปหาตามเที่ยวตามสวนตามวิถีชีวิตอะไรต่างๆก็มีกินเข้ามาร่วมด้วยเนาะหลังจากที่เรามีการเที่ยวด้วยก็มีการกินเข้ามาหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าคนก็เริ่มเบิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวแหน่เรื่องของการกินแหน่แล้วก็มีการเข้ากลุ่มจ้ะเข้ากลุ่มในส่วนของการทำยูทูบนี่เขาเจ้าก็สิผู้ใดอยู่ในกลุ่มเขาเจ้าก็สิมาให้คำแนะนำเราเนาะเราก็ไปเบิ่งหลังจากนั้นเราก็พยายามหาคอนเทนต์ที่เข้ากับตัวเรามากที่สุดเนาะก็บางเที่ยมันก็อาจจะมีปนหลายๆหลากหลายเขาเรียกว่าสัมมปิเนาะมากมายหลายอย่างก็พยายาม ให้มันมีคอนเซปต์ที่แน่นอนจ้า อันนี้ก็กินเที่ยว แล้วก็มีวิถีชีวิตเป็นกิจกรรมประจำวันเนาะ บัดนี้หลังจากที่เราได้คอนเซปต์เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เริ่มมาวางแผนการออกอากาศจ้า อาจจะอย่างน้อยเรามีคลิปลงในยูทูบก่อนเนาะ เขาเจ้าก็สิเริ่มมาเบิ่งเองจ้า ถ้าคลิปเราเป็นที่น่าสนใจ เขาเจ้าก็เบิ่งหลาย พอเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็มีคลิปที่ดังที่คนให้ความสนใจ บัดนี้ก็เฮ็ดไปแล้วบางคลิปมันก็บ่มีคนเบิ่งจั่งซี้ เราก็ต้องมาพิจารณาหลายๆ อย่างจ้ะว่ามันเป็นเพราะหยัง อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างช่องเนาะ เบเบ้ก็บ่ได้ว่ามาเว้าเป็นความรู้ หรือเป็น เขาเรียกว่าเป็นอันให้ความรู้โดยตรงเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นการเล่าประสบการณ์จ้า หากผิดพลาดประการใดก็อภัยนำเด้อจ้าเด้อ ก็ถือว่าเป็นเล่าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะ ในเรื่องของการทำยูทูบจ้า ผู้ใดอยากเฮ็ดยูทูบนี่ก็สามารถลงมือเฮ็ดได้เลยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าน้องปื้มเนาะ อ๋อ น้องปื้ม สวัสดีจ้า <laughs> น้องปื้มได้ยินเสียงพี่อยู่เนาะ ปื้มเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ส่งน้องแมวในกะลังมาให้เนาะ <laughs> อ๋อ จ้า หวัดดีจ้าน้องปื้ม หวัดดีจ้า ผู้ใดคิดอยากสิเฮ็ดยูทูบก็ลองตั้งต้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หวัดดีจ้า น้องปื้ม มื้อนี้บ่ได้อยู่โดนปานใดเด้ พี่ก็สิอยู่จัก 5 นาที 10 นาทีนี่เด้อ น้องปื้มเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มา บ่ได้ยินครับ เออ เดี๋ยวเด้อ <laughs> ได้ยิน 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 อ๋อ โอเค จ้า ขอบคุณจ้า อ๋อ ขอบคุณหลายๆ จ้าน้องปื้ม กินข้าวแลงแล้วเนาะนี่เนาะ สบาย หนาวเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว ฝนบ่ค่อยตกแล้วเนาะ ทางนี้เนาะ ได้ยิน ส่งเครื่องหมายถูกมาให้นำสองอันจ้า เนาะ กะหลังจากที่เฮากินข้าวแลงแล้วเนาะ ก็มาพบพ้อกันกับช่องเบเบ้เด้อจ้าเด้อ น้องปื้มขึ้นมานำบ่ น้องปื้มขึ้นมานำบ่จ้า เดี๋ยวพี่แชร์อันนี้ให้เนาะ แชร์ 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 กดคนบวก ก๊อปปี้ นี่จ้าเนาะ ก็พอเรามีช่องเป็นของเจ้าของแล้วเนาะ เราก็เริ่มมาวางแผนเฮ็ดจ้า เฮ็ดมาเรื่อยๆ จ้า ก็เก็บยอดผู้ติดตามมาเรื่อยๆ เก็บยอดชั่วโมงไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พยายามดูแลเรื่องของคลิปเรานั่นล่ะจ้า ให้เป็นที่โดนใจของคนเบิ่งเนาะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าโดนใจหรือบ่โดนใจ บางอันก็โดนใจ บางอันก็บ่โดนใจเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นกำลังแรงใจจากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่เฮ็ดยูทูบนำกันน่ะจ้าเนาะ อันนี้น้องปลื้มเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจรับชมนำเนาะ ก็ดีใจหลายๆ จ้าน้องปลื้มเนาะ ที่มาเป็นหมู่กันจ้า เป็นกำลังใจให้กันมื้อนี้เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ฝากให้ดูแลเรื่องสุขภาพเนาะ ในผู้ใดอยู่ทางใดก็ตามจ้า ดูแลเรื่องสุขภาพดีๆ เนาะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ ใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะ ผู้ใดอยู่ในช่วงวันหยุด รัฐบาลเพิ่นก็ประกาศแล้วเด้อจ้า เรื่องช่องของวันหยุดเนาะ ก็จำบ่ค่อยได้ดอกจ้าว่าไผหยุดช่วงใดแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ไปซื้อของมาจ้ะพี่น้อง ได้รองเท้ามา แล้วก็เครื่องออกกำลังกายเนาะ ได้รองเท้ากับเครื่องออกกำลังกาย เดี๋ยวว่าสิเริ่มออกกำลังกายแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแล้ว ก็เลยว่าออกกำลังกายดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของน้ำหนักขึ้นหลายแล้วจ้าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ อีกจักหน่อยเนาะ ก็ค่อยสิลงฮ้านเนาะจ้ะ ผู้ใด น้องปลื้มมีคำถามหยังบ่น้อ อยากสิเว้าหยังนำพี่น้องบ่จ้า โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าบ่มีหยังก็สิได้ขอตัวลาแล้วจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้าเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า เอ็นเสร็จ